สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ที่นี่ Banana Slim วันนี้จริงๆจะสอนเพื่อนๆทุกคนทำน้ำซุปที่อร่อยทำง่ายแล้วก็ดูสวยงามและมีโภชนาการด้วยค่ะเรียกว่าน้ำซุปมันเทศจีนค่ะวัตถุดิบอาหารหาซื้อง่ายมากที่ประเทศไทยค่ะแครอทข้าวโพดมันเทศจีนซี่โครงหมูและขิงด้วยค่ะเรามาปอกเปลือกแครอทกับมันเทศจีนค่ะ เวลาปอกเปลือกมันเทศจีนเราต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อมันเทศจีนจะทำให้เราภูมิแพ้ง่ายค่ะ คนดูสิคะบังเอิญได้เมื่อมันเทศจีนนิดนึงตีกับผิวของจริงๆจะกลายเป็นผื่นแล้วทั้งแดงทั้งคันแล้วก็ทำให้เราเกาไม่อยู่ค่ะ ปอกเปลือกเสร็จแล้วเรามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ตอนนี้เรามาลวกซี่โครงหมูค่ะซี่โครงหมูใส่เข้าไปน้ำเย็นค่ะ ลวกซี่โครงหมูด้วยไฟอ่อนๆแล้วก็ใส่ขิงเพื่อตัดกลิ่นเนื้อ เราต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ เพื่อให้เนื้อฉ่ำ และนุ่มค่ะ เตรียมน้ำเย็นหนึ่งหม้อแล้วก็ใส่ข้าวโพดแครอท มันเทศจีน ซี่โครงหมูขิง ต้นหอม เข้าไปเลยค่ะ แล้ว เอาไปต้มด้วยไฟแรง เมื่อน้ำซุปเดือดแล้วเราจะปรับเป็นไฟอ่อน แล้วก็ค่อยๆสตูนให้เวลาของสตูนจะมากกว่าสามสิบนาทีนะคะ จริงๆสตูนมาประมาณสี่สิบนาทีค่ะเราเปิดมาดูจะเป็นยังไงนะคะ ง่ายแค่นี้ค่ะทุกคนก็ทำได้แล้วใส่ต้นหอมสับอีกนิดนึงค่ะ คนจีนไม่ว่าทำซุปอะไร ชอบใส่ต้นหอมสับมากๆเลยค่ะ จะได้กลิ่นหอมๆนะคะ ขอลองชิมก่อนนะคะ อืม จะรู้สึกว่าสดชื่น และก็ fresh จริงๆไม่ได้ใส่เกลือ เพราะว่าจริงๆอยากกินรสชาติของอาหารเองค่ะ เด็กๆของครอบครัวเราชอบซุปนี้มากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคนมีโอกาสก็ทำให้ตัวเอง หรือว่าคนที่เรารักกินนะคะ ทำง่าย ดูสวย มีโภชนาการด้วยค่ะ ที่นี่ Banana Slim คราวหน้าเจอกันนะคะ บ๊ายบาย